สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็มาอยู่กับอ่ะ
สวัสดีครับ
พี่คนเดิมนะครับ พี่เบิร์ดบางนานะครับผมช่างเบิร์ดบางนา ตอนนี้เราก็เป็นตอนที่สองที่เรามาเจอกันเราจะมาคุยถึงเสื้อยืดวินเทจนะฮะ ก็ผมเนี่ยมีความสนใจในด้านเสื้อยืดวินเทจแต่ว่าผมไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยพี่ เพราะว่าเขาจะมีผ้าหลายผ้ามีเข็มเดียวเข็มนู่นเข็มนี่ให้พี่เบิร์ดอธิบายให้ฟังหน่อยดีกว่าว่า
อ๋อ
มันเป็นยังไงอะไรยังไงมั่งมันควรเริ่มจากอะไรยังไง
ครับคือ
ถ้าแบบคนที่
ถ้าถ้า เอาจริงๆนะ ถ้าถ้าเริ่มสนใจคิดจะเล่นเนาะ
อ่า
คือของพวกนี้มันก็เป็น ทุกวันนี้มันมีความต้องการทางตลาดสูง
อ่าอ่า
มันก็จะมีของเลียนแบบบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นก็รู้ไว้เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันเวลาเราไปเจอของในตลาดเดินอ่า
เหมือนเอาไว้เช็คได้ อ่า
ยืนหยิบจับ เอ้ย สมควรหรือเปล่า มันมันแท้ไหม ดูยังไง
ครับ
อ่าครับ จริงๆแล้วมันก็จะมีทริคง่ายๆ ทริคง่ายๆ เอาเดี๋ยวเราเริ่มกันกับไอตัวผ้าห้าสิบห้าสิบ
ผ้าห้าสิบก็คือ cotton ห้าสิบโพลีเอสเตอร์ห้าสิบ
ใช่ใช่ใช่ครับผ้าห้าสิบ cotton ห้าสิบโพลีเอสเตอร์ห้าสิบเอาตัวป้ายชัดๆดีกว่าจะได้ดูง่ายๆ
อ่า
ก็จะมีรายละเอียดของป้ายนี้ก็จะบอกที่มาชัดเจน
เดี๋ยวให้กล้องดูหน่อยฮะ
ครับ
ก็เนี่ยครับที่มาชัดเจนตัวนี้เป็นสกรีนสตาร์ห้าสิบห้าสิบ
ครับ
ปี ปีตรงไหนพี่ตรงนี้ใช่ไหมเขาจะส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตรงข้างหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ปีตรงนี้มีต่อปีไว้ มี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 โดยมากถ้าเป็นลายจะมีครับ ปี
มีปีแปดเก้า
หนึ่งเก้าแปดแปดแปด
แปดแปดแปดเก้า
ครับเป็นเก้าแปดแปด
แล้วไอ้พวกคอพวกอะไรอย่างเงี้ยครับพวกรอยเย็บอะไรเงี้ย
ก็รอยเย็บรอยเย็บก็ตัวนี้เป็นเข็มเดี่ยว เข็มเดี่ยวไม่มีข้าง เข็มเดี่ยวไม่มีข้างเราจะดูกันตรงนี้
ไม่มีข้างคือเนี่ย อันนี้อันนี้คือของผมนี่มีตะเข็บข้างใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยคือไม่มีตะเข็บข้างเขาเรียกว่าไม่มีข้าง
คือเหมือนว่าในยุคนั้นเขาจะทอมาทั้งไซส์เลย
เขาหมายถึงว่าทอ over over ไอ
ทอทอมาใช่ ทอมาทั้งตัวใช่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 ทอมาทั้งตัว
ทอมาทั้งตัว ทอมาทั้งตัว
ทอมาทั้งตัวเลย แล้วก็จะมี อ่าเนี่ยเข็มเดี่ยวชายเดี่ยวที่เพื่อนๆเขาเรียกกันนะครับ หรือว่าเข็มสอยชายสอยอย่างเงี้ยคือสีเข็ม
เป็นเงี้ย ไม่รู้กล้องเห็นไหม
ได้ได้
แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบแค่เข็มเดียวอ่ะ ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันจะไม่เหมือนกับเสื้อยืดทั่วไปนะครับ
ครับ
แล้วก็สกรีนตัวนี้เป็นสกรีนอะไรพี่
ตัวนี้เขาเรียกสกรีนยางนะ สกรีนยาง
สกรีนยางก็คือเหมือนแบบว่า
เป็น
จับไปแล้วแน่น
เป็นแผ่นความร้อน เป็นเสื้อเปล่าๆมาหนึ่งตัวเป็นแผ่นกาว
ๆอ่า
เนี่ยปั๊มด้วยความร้อนปุ๊บลงไป มันก็จะเป็นเนื้อที่เป็นยางที่ออกเหนียวเหนียวหน่อย
อืม
เหนียวเหนียวหน่อย
เสื้อจะเหนียวเหนียว
คือมันก็สามารถเช็คได้นะ ที่สกรีนยางเนี่ย สามารถเช็คได้นะ คือความทนทานของเขาพอสมควรนะ
คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติเราไปเจอแล้วเราแบบว่าอยากลองพอดึงออกมาปุ๊บแล้วแตกนี่ไม่ใช่แล้ว
ได้ ได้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 นะ
หรือเปล่าหรือเปล่า แต่ต้องเป็นแบบจับไปแล้ว
อ่า ใช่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 
ต้องนิดนึงอ่ะอ่ะ ตัวต่อไป
ที่เขาเรียกกันว่าสกรีนจม
สกรีนจม
วันนี้ไม่มีลายสวยๆมาโชว์เลย ลายสวยๆขายไปหมดแล้ว ก็มีตัวนี้ครับ สกรีนจมคือการสกรีนลงจมลงไปในเนื้อผ้าเลย
จมลงไปในเนื้อผ้าเลย
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ใส่เอง
มันจะแบบ
ใช่
ไม่มีคือลูบไปแล้วก็จะไม่มีมันเป็นผ้าเลยอะ
สัมผัสไม่โดนนะครับเป็นเนื้อผ้าไปเลยเป็นเนื้อผ้าไปเลย
ตัวนี้เป็นสามส่วน
เป็นสามส่วนครับ จริงๆแล้วชอบนะ ชอบนะ
เป็นสามส่วนแต่ว่าเอ้ยตรงนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เป็นเขาเรียกชายปล่อยครับตัวนี้เรียกชายปล่อยใช่เพราะว่า
ชายปล่อย ส่วนใหญ่สามส่วนจะเป็นชายปล่อย
ใช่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 
คือจะไม่เย็บข้างล่างคือปล่อยทิ้งลุยลงไปเลย
ใช่ครับใช่ใช่ถ้าไม่ผิดตัวนี้น่าจะเป็นเก้าศูนย์ด้วยเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นผ้าห้าสิบหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นห้าสิบห้าสิบป้าย
เนี่ยส่วนใหญ่ป้ายเขาจะบอกอยู่ว่ามัน make in อะไรนะครับอันนี้ก็ ยู เอส เอ
ครับ
นะครับ
แต่ส่วนตำหนิเรื่องการดูแท้ปลอมเนี่ยมันมี
มี detail อีกค่อนข้างเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ใช่มันมีเว็บไซต์หรือว่าเว็บบอร์ดที่พี่ๆเขาเขียนไว้เดี๋ยวยังไงแล้ว
เป็นเว็บบอร์ดอะไรอะพี่
เป็นเว็บบอร์ดเกี่ยวกับผ้าเก่าเอ๊ะเดี๋ยวนะผมจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปลงไว้ใต้คลิปแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนอะไร
ได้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 เดี๋ยวลองไปค้นดู
โอเค
ค้นดู
ตัวต่อไปเป็นตัวไหนเอ่ย
ตัวต่อไปเป็นเดี๋ยวนะสกรีนจมสกรีนยางแล้วก็มาเป็นตัวผ้าทอ
ผ้าทอคืออะไรครับ
ผ้าทอคือตัวเนี้ยผ้าหนึ่งผืนเนี่ยไอ้ที่ลายลายที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการย้อม
อ่า มันคือทอแบบว่าพอสีสีขาวหมดปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นสลับสีสลับสีไปเรื่อย
ใช่ ใช่ครับใช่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 ที่ชอบเนี่ยก็เพราะ ผมอาจจะมีตัวสวยที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาตัวสวยของผมคือ ผมดูว่ามันแปลก
คือพี่เบิร์ตจะเป็นถ้าเท่าที่คุยมาคือจะจะชอบอะไรที่ไม่เหมือนตลาดอะสมมติตลาดเล่นอันเนี้ยเราจะหาอันที่คนอื่นเขาไม่เล่นกันก็อาจจะ
ใช่ ก็ก็ประมาณนั้นครับอาจจะประมาณนั้นอาจจะประมาณนั้นครับคือเรา
ประมาณนั้นใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะคือเสน่ห์ของเสื้อวินเทจ คือมันจะไม่ซ้ำใคร
อ๋ออันดับแรกคือมันจะไม่ซ้ำใคร
มันจะไม่ซ้ำใครคืออย่างเงี้ย มัน
เสื้อเสื้อมันเลือกเราไม่ใช่เราเลือกเสื้อ
ใช่เสื้อมันเลือกเราครับอาจจะเห็นลายที่ชอบแต่ไม่ใช่ไซส์เรา
อ่า อ่ามันก็จะแบบ
อ่าอ่าใช่ใช่นั่นนั่นนั่นมันก็จะเป็นเสน่ห์ในการหาของนะ
ทำไมนะ อะไรอย่างเงี้ยเออ มันเสน่ห์เสน่ห์ อ่าอ่า
แล้วก็มีตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวนึงตัวนี้เป็นของ Wrangler ครับ
แวงเลอร์เป็นผ้าอะไรครับพี่
Wrangler เป็น Wrangler ตัวนี้เป็นผ้าห้าสิบห้าสิบครับ
เป็นผ้าทอหรือเป็น เป็นผ้าห้าสิบ
เป็นผ้าห้าสิบห้าสิบตัวนี้เนี่ยใส่เองไม่ได้แต่เก็บไว้ชอบชอบชอบคือแบบชอบ detail เขา
คือเป็น Wrangler ที่เป็นห้าสิบห้าสิบที่ make in ยู เอส เอ นะครับผม ผมก็อันอันนี้ไม่รู้ข้อมูลนะพี่ว่ามันปีเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่
คือใช่ใช่ข้อมูลไม่ระบุชัดเจนว่าปีเท่าไหร่แต่เท่าที่คาดเดานะ
แต่ อ่า
อเมริกาย้ายฐานการผลิตช่วงเก้าสิบ
ตอน อ่าใช่เก้าศูนย์
มันต้องเก้าสิบขึ้น
อืม
มันต้องเก้าสิบขึ้น
ไม่กล้องเจ็ดเจ็ดศูนย์ถึงเก้าศูนย์อ่า
อ่าใช่แล้วจากรอยเย็บที่เป็นเข็มเดี่ยวอย่างเงี้ยสันนิษฐานได้ชัดเจนว่าเก้าเก้าศูนย์ขึ้นแน่ๆเก้าสิบขึ้นแน่
อืม ก็หลักๆเสื้อวินเทจมันก็มีประมาณเท่านี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ๆประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วราคาส่วนใหญ่เขาตั้งกันอะไรอย่างเงี้ยพี่บางตัวก็แพงบางตัวถูกทำไม
จริงๆแล้วมันเป็น เอาเอาส่วนตัวที่ผมมองนะเป็นลายที่ตลาดต้องการ
อ่า ลายที่ตลาดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเลย
ตลาดต้องการใช่อาจจะเป็นมิกกี้เมาส์วงดังๆฮาวายวิวสวยๆมันเป็น
เป็นเสื้อทัวร์เสื้ออะไรที่เขาแบบตามหากัน
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะใช่ใช่ครับค่อนข้างที่จะมีราคาแล้วเสื้อวงเนี่ย บางวงที่มีราคาสูงๆก็เพราะแบบความคลั่งไคล้ของวงนั้น
อืม
แต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แพงเพราะว่าคุณภาพผ้าหรืออะไรหรอก
คือมันพอๆกันหมดป่ะพี่เพราะว่า
ใช่พอๆกันครับไม่ต่างไม่ต่างครับ
เสื้อมันไม่ไม่น่าจะหนีอ่ะ
ครับแต่ราคาที่มันที่มันต่างกันเนี่ยก็คือเป็นลายที่เขาชอบเป็นวงเป็นวงที่อ่าเป็นวงที่เขาฮิตส่วนตัวผมอะหน้าตักน้อยไงก็เลยต้องเก็บพวกนี้
ลายที่เขาชอบที่เขาเล่นกันอ่า อืม
ไม่เหมือนเพื่อนต้นทุนต่ำ
แต่แต่แต่ก็ปีเดียวกันปีเดียวกันอ่าใส่ไปแล้วก็เอ้ยเราปีเดียวกันแต่อาจจะเป็นลายที่ทุกคนแบบเอ้ย
<chuckles> แต่ปีเดียวกัน ครับผมครับผมปีเดียวกัน ปีเดียวกันปีเดียวกัน <chuckles> เออ
อยากขาย
อ่า
ในอนาคตหรือเปล่า
อ่า อ่าอ่า
มันถือว่าเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับพี่เบิร์ด
จริง พวกนี้นะมันยังมีกลุ่มคนที่เขา รออยู่ของเหล่านี้ในอนาคตเนี่ยเมื่อเราเลิกใช้แล้วไม่ใส่แล้วเก็บอย่างเงี้ย มันก็ยังมีราคา
อืม
มันก็ยังมีราคาปลายทางของพวกนี้มัน
เหมือน
มันเหมือนกับว่า
เหมือนเราฝากเงิน
เอาออกมาเมื่อไหร่ใช่ใช่เอาออกมาเมื่อไหร่ก็ยังมีกลุ่มคนที่เขาเล่นอยู่กลุ่มคนที่เขาต้องการ ซึ่งตลาดก็ยังเปิดรับอยู่เสมอครับ
อืมก็เหมือนเป็นการออมออมเงินที่แบบออมในสิ่งที่เราชอบแบบว่า
ก็ยังเปิดรับอยู่เสมอ ใช่ใช่
รองเท้ารองเท้า Converse ปีลึกๆเสื้อแบบปีลึกๆหรือว่ารองเท้าเอ่ออะไรที่มันเกี่ยวกับของวินเทจเนี่ยมันก็จะเป็นสินทรัพย์ได้อย่างหนึ่งพี่เบิร์ดมองอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือมันอาจจะ ตัวละสองร้อยวันนี้
แต่ในอีกยี่สิบปีล่ะสิบปียี่สิบปี
สิบปียี่สิบปีถ้าเกิดยังมีตลาดต้องการอยู่ยังมีกลุ่มคนที่คลั่งไคล้อยู่
อ่า
ผมก็เชื่อว่าน่าจะเท่าตัวนะ
อืม ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าก็น่าจะเท่าตัวนะสี่ร้อยบาทในยี่สิบปีข้างหน้า หรือเปล่า
เอออันนี้ก็บอกไม่ได้ครับก็ต้องไปคุยกันอีกยี่สิบปีข้างหน้านะฮะ
<laughs> อ่าอันนี้บอกไม่ได้อันนี้บอกไม่ได้ อ่า หรือเปล่าอันนี้บอกไม่ได้อันนี้บอกไม่ได้
โอเคก็เราก็พอรู้กันคร่าวๆเกี่ยวกับเสื้อยืดวินเทจแล้วนะครับก็ยังไงก็ ฝากติดตามพี่ชายผมคนนี้ด้วยนะครับช่างเบิร์ดบางนาครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม